ก็ได้ประสานกับส่วนงานที่เกี่ยวข้องนะครับพี่ผู้ใหญ่สามารถครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะผู้ใหญ่คะ
ครับผมสวัสดีครับผม
เป็นยังไงบ้างครับเมื่อวานนี้ได้พูดคุยสื่อสารกันแล้วนะครับตอนนี้สถานการณ์ในพื้นที่เป็นไงครับมีการอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างไหม
ครับ ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้กำกับพันตำรวจเอกวิสาโชติมูลมากครับผมที่เข้ามาดูแล เกี่ยวกับรถบรรทุก ที่วิ่งเร็วและทำวัสดุตกหล่นภายในตำบลบางหลงโดดครับผมก็
อืม
มีบางส่วนก็ขับช้าลงส่วนมากขับช้าลงแล้วครับผม
ช้าลงแล้วนะ
แล้วก็ตอน เช้าก็ท่านผู้กำกับก็ส่งลูกน้องมาดูแลที่ตำบลบางหลงโดดครับผม
นี่ตามภาพนะครับ
ก็ต้องขอขอบคุณสื่อกลางมากเลยครับผมที่ ช่วยประชาสัมพันธ์ให้มีผู้มาดูแลที่หมู่บ้านครับผม
ครับนี่รถไม่ใช่มาเดี่ยวๆมาแบบรถพ่วงเลยนะใช่ไหมกว่าจะพ้นไปสักคันหนึ่งมันยาวมากเลยนะ
ใช่ครับผมบางทีมาหลายพ่วงเลยครับผม
โอ้โหหลายพ่วงลากยาวกันมา ตอนนี้
ครับผม
ก็ได้มีตำรวจมาคอยดูแลในพื้นที่ชุมชนที่ชาวบ้านอยู่พักอยู่ข้างทางใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมแล้วพอดีน้ำลงเยอะแล้วเดี๋ยวจะมีที่พื้นที่แห้งเดี๋ยวผมก็จะย้ายลงจากถนนแล้วครับผมถ้าแดดดีๆก็น่าจะสัก2
อืม
วัน
2 วันแปลว่าไงชาวบ้านก็จะได้กลับเข้าบ้านได้
ก็จะย้ายจากบนถนนไปที่ที่ผม รองรับไว้ทีแรกครับผมคือว่าจุดที่ผมรองรับไว้มันเกิดน้ำท่วมผมเลยย้ายมาอยู่บนถนนนะครับผม
อ๋อแปลว่าไม่ได้เข้าบ้านหรอกไปอยู่อีกที่หนึ่งที่เตรียมเอาไว้ดี
อืม
ใช่
กว่าอยู่ข้างถนนซึ่งมันเสี่ยงใช่ไหมอ๋อ
ใช่ถูกต้อง ถูก ต้องครับผมครับ
เออแล้วรถบรรทุกทรายเนี่ยมันทุกพ่วงเนี่ยที่เราเห็นคลิปที่พี่ผู้ใหญ่ส่งมาให้เนี่ยอันนี้วิ่งทั้งวันทั้งคืนไหม
ก็ทั้งวันทั้งคืนครับผม
จากจุดที่เนี้ยจากจุดที่พี่ผู้ใหญ่อยู่เนี่ยกับบ่อทรายในห่างกันกี่กิโล
ก็สักประมาณ มันมีหลายบ่อครับผมแต่จุดใกล้สุดเลยก็3
ครับ
กิโลเนี่ยครับผม
3 กิโลเพราะฉะนั้นมันก็จะต้องมีรถวิ่งไปเพื่อจะไปรับทรายแล้วก็ได้มาเสร็จก็วิ่งกลับมาผ่านมาอีกใช่ไหมไปทั้งขาไปขากลับอย่างนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมถูกต้องครับผม
โอ้รถเยอะใหญ่ขนาดนี้นะแล้วก็รถพ่วงแล้วก็ถนนแค่2 เลนเท่านั้นเอง
ครับผมเนี่ยตอนนี้ก็มีเจ้าหน้าที่มาคอยดูแลอยู่ด้วยครับผม
จะอยู่ไปตลอดทั้งวันไหมหรือว่าจะอยู่ช่วงเวลาไหนยังไง
ก็เขาบอกว่าจะเข้ามาดูเป็นช่วงๆอะครับผม
พี่ผู้ใหญ่บอกเลยนะบอกจราจรเลยบอกพี่อยู่ตลอดนะอยู่ตลอดนะ
อืม
ครับผม
เพราะว่าชาวบ้านก็ยังอยู่ตรงนี้อยู่เดี๋ยวถ้าแกเกิดแต่ให้แกไปพักให้แกไปพักบ้างไม่เป็นไรกินข้าว
ครับผม ครับ
ค่ะ
กินน้ำพักแต่ว่าถ้าไปแล้วไม่กลับมาเดี๋ยวไปตามนายอีกนะ
<laughs> ครับ
ที่ตามถึงผู้ว่านะเมื่อวานนะท่านตามถึงผู้ว่าวีรชัยตามถึงผู้การวัลลภตามถึงผู้บัญชาการจิรสันต์ภูริเดชผู้บัญชาการตำรวจภูธรนี่ตามไปถึงผู้ใหญ่สามท่านเลยนะท่านมอบหมายสั่งการผู้กำกับลงไปเลยเมื่อวานนี้ตามภาพที่อยู่นี่ผู้กำกับไปดูก่อนใช่ไหมเมื่อวานเนี่ย
อ๋อ ครับผมครับผมขอขอบคุณมากเลยครับผม
ค่ะ
แล้วสถานการณ์น้ำลดลงไปสักเท่าไหร่พี่ผู้ใหญ่
ประเมินด้วยสายตา
ชาวบ้าน
ก็สักหนึ่งศอกได้ครับผม
อ๋อได้ศอกหนึ่งแล้ว
อ๋อ
ครับผมลงเยอะมากเลยครับผม2
นะ
วันเนี้ย
ทิศ
ค่ะ
ทางดีขึ้นนะ
ครับผม
พี่ผู้ใหญ่
ก็ที่ผมเตรียมไว้ก็สักประมาณ2 วันเนี่ยเดี๋ยวผมจะต้องย้ายขับไปแล้วจะได้ไม่อยู่บนถนน
อืม
พี่ผู้ใหญ่มีอะไรที่เป็นความทุกข์ร้อนของลูกบ้านของชาวบ้านบอกมาเลยเดี๋ยว NBT เราจะช่วยดูแลประสานทางส่วนราชการที่เกี่ยวข้องให้นะ
ครับ ครับผมครับขอบคุณมากเลยครับผม
ขอบคุณค่ะสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
ครับครับ
ค่ะผู้ใหญ่สามารถค่ะ
เออ